วันนี้ มาดู Cat 303.5 Next Gen นะครับ กับคนขับมือใหม่ครับ คนขับมือใหม่ คนขับมือใหม่ครับในการ สกัดแยกสกัดถนนซ่อมถนนครับ รถแรงครับ แต่ว่าคนน่ะมือใหม่ครับ รถ300 ชั่วโมงครับ300 ชั่วโมง ยัง ไม่ติดปัญหาไม่มีปัญหาอะไร มีอยู่อย่างหนึ่งปัญหามีอยู่อย่างหนึ่ง มีไอ้ อะไรวะเขาเรียกพัดลม แอร์ เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนใหม่ทั้งคู่แล้วครับพัดลมแอร์เสีย พัดลมแอร์เสีย เอาคันนั้นมาจอดทำไมวะเนี่ย โอ้ย แล้วก็เห็นกระเด็นใส่ก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก นะครับ 303.5 ครับ ค่าตัว ไม่เบานะครับ เล็กแต่จิ๋วครับตัวนี้บอกเลยว่าแรง แรงแรงกว่าตัวครับ แรงมาก บอกได้เลย ตูดเริ่มลายไปแล้วครับ ส่วนมาก โดนหิน นะครับ 303.5 Next Gen นะครับ ระบบไฮดรอลิกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ระบบต่างๆเป็นไฟฟ้าหมด สายไฮดรอลิก ไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ ไฟฟ้าหมดแล้ว ตัดปัญหาเรื่อง ไอ้ยังเขาเอิ้นสายแตก ตัดปัญหาสายแตกไป เหลือแต่ปัญหา ระบบไฟฟ้ายังบ่ทันเจอ ก็รอดูว่า มันสิเป็นจังไดระยะยาว รอดูระยะยาว ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ boost control จอยสติ๊ก ไฟฟ้าหมด ก็รอดูครับ โอ้มือใหม่นะครับ มือใหม่มือใหม่นะครับ หัดขัดอยู่นั่นนะ ยังเล็งอยู่นั่นนะ เล็งซ้ายเล็งขวาอยู่นั่นนะ มือใหม่ปล่อยเขา งานบรีบครับ งานบรีบ แต่งานรีบบ่ให้ครับครับ 303.5 next gen ครับ ว่างๆเดี๋ยวดูคลิปหน้าเดี๋ยวพาดูภายในครับใครอยากรู้ปัญหาอะไร สงสัยอันไหนใช่ดีบอสงสัยตัวไหนคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ คอยดูครับ มาแชร์ประสบการณ์ครับ รถ ทุกยี่ห้อมีข้อดีข้อเสียหมดแล้วครับ ข้อดีข้อเสียครับ มีทุกยี่ห้อครับ อยากทราบปัญหา ข้อดีอะไรยังไง คอมเมนต์ถามได้ครับ เล็กแต่จิ๋วครับตัวนี้ สมชื่อครับ เล็กแต่จิ๋ว นะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ติดตามนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ยเอา ดูไปพลางๆเจอกันคลิปหน้าครับสงสัยอะไรเม้นถามนะครับเดี๋ยวทำคลิปอธิบายให้ดูให้ฟังครับ